I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะช่วง Data Character Gundam นะครับผมในวันนี้เราก็จะมาอยู่กับตัวของ METEOR กัน METEOR เนี่ย อย่างที่เรารู้กันนะครับผมสำหรับคนที่ดูซีรีส์ของ Gundam Seed มาเนี่ย ก็คือมันเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับผมให้กับตัวของ Freedom แล้วก็ Justice นั่นเองครับผม โดย METEOR นั้นถูกสร้างขึ้นมาในปี Cosmic Era ที่ เจ็ดสิบเอ็ด หรือว่า Gundam Seed ในซีซั่นที่ หนึ่ง นั่นเองครับผม แรกเริ่มเดิมทีนั้นตัวของ METEOR ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ดึงศักยภาพสูงสุดของ Freedom และ Justice ออกมานะครับผม แต่ทว่าซาฟเนี่ยก็ได้มีการทำ METEOR เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับผมรวมๆแล้วจำนวนทั้งหมด หก เครื่องด้วยกัน ซึ่ง หก เครื่องนี้นับตัวของ Freedom และ Justice ที่ใช้งานในช่วงซีซั่นที่ หนึ่ง ด้วยนะครับผม เราจะเห็นว่าซาฟเนี่ยก็สร้างมาเยอะพอสมควรนะครับผม แต่ว่าไอ้เครื่องที่เหลือเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ใช้งานกับ Mobile Suit ที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์นะครับผม สอง เครื่องแรกเนี่ยก็คือรุ่นต้นแบบเนาะสร้างขึ้นมาเพื่อ Freedom และ Justice นะครับผม แล้วก็เครื่องที่เหลือเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อให้ Mobile Suit ที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์เป็นหลักนั่นเองครับผม แปลว่าไม่ว่าหุ่นตัวไหนก็ตามนะครับผมที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ก็สามารถที่จะขับตัวของ METEOR ได้นั่นเองครับผม METEOR เนี่ยไม่ได้มีแหล่งพลังงานของตัวเองนะครับผม แต่ถ้าว่าตัวของมันเนี่ยจะไปจะต้อง docking เข้ากับตัวของ Mobile Suit ที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์นะครับผมมันถึงจะสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเอง ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้พลังงานนิวเคลียร์เนี่ย METEOR ก็จะเป็นเพียงแค่ตัวของเครื่องบินธรรมดานะครับผมที่ใช้ในการบินเท่านั้นเอง แหล่งพลังงานเดียวของ METEOR นะครับผมมีเพียงแค่แหล่งจ่ายไฟพลังงานทั่วไป เอาไว้ใช้ในการขับเคลื่อนตัวของ METEOR ไปหา Mobile Suit เท่านั้นครับผม หลังจากที่ docking เข้ากับตัวของ Mobile Suit ที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์แล้ว เราถึงจะสามารถใช้อาวุธของ METEOR ทั้งหมดได้แล้วซาฟเนี่ยก็ได้สร้าง Mobile Suit ที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์มาหลายเครื่องนั่นเองครับผมในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะเห็นไม่กี่เครื่องเท่านั้นนะครับผมแต่ก็สร้างขึ้นมาอยู่เยอะพอสมควร โดยเนื้อเรื่องของทาง METEOR นะครับผมอย่างที่บอกว่ามีจำนวนทั้งหมด หก เครื่องด้วยกันครับผม โดยเครื่องที่ หนึ่ง กับ สอง อย่างที่บอกว่าอยู่ในตัวของ Freedom และ Justice ในช่วงของซีซั่นที่หนึ่งนะครับผมเครื่องที่ สาม กับ สี่ ไม่มีการพูดถึงนะครับผมว่าอยู่ที่ไหนกันแน่อ่าแต่ที่แน่คือยังใช้งานอยู่นะครับผมต่อมาคือเครื่องที่ ห้า และ หก ครับผมโดย สอง เครื่องนี้จะอยู่กับกลุ่มจังกิลนะครับผมแล้วก็ใช้งานโดยตัวของ แอสเทรบูเฟมแล้วก็ตัวของแซกนั่นเองครับผมซึ่งเราจะเห็นว่าเฮ้ยสองเครื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้พลังงานนิวเคลียร์นี่หว่าทำไมมันถึงสามารถใช้งานได้นะครับผมเนื่องจากว่าทางของจังกิลนะครับผมได้มีการปรับแต่งตัวของ METEOR ครับผมอย่างที่บอกว่า METEOR เนี่ยเดิมทีมีแค่แหล่งพลังงานทั่วไปเท่านั้นนะครับผมทางของจังกิลเนี่ยได้มีการปรับแต่ง METEOR ครับผมโดยมีการใส่พลังงานนิวเคลียร์ครับผมเข้าไปสู่ตัวของ METEOR โดยตรง จึงทำให้ METEOR เครื่องที่ ห้า กับ หก เนี่ยมีความพิเศษครับผมก็คือ ไม่จำเป็นจะต้องใช้แหล่งพลังงานของตัว Mobile Suit ครับผมแต่มันมีแหล่งพลังงานนิวเคลียร์ของมันเองอยู่แล้วมันจึงสามารถที่จะออกโจมตีได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งตัว Mobile Suit ครับผมแต่ถ้าว่าในเนื้อเรื่องของ Astray เนี่ยตัวของ Blue Flame นะครับผมแล้วก็ตัวของแซกเนี่ยก็ได้ใช้เครื่องนี้ในการออกสู้รบอยู่ดีนะครับผมมันต้องมีคนขับเว้ยไม่งั้นมันก็จะดูไม่อลังการงานสร้างนะครับผมในจุดๆนี้ก็ถือว่าเป็นสองเครื่องที่พิเศษนั่นเองครับผมห้ากับหกของเราโดยสองเครื่องนี้นะครับผมถูกใช้เพื่อปกป้อง Genesis Alpha นะครับผมในช่วงของภาค Destiny นั่นเองก็คือปี Cosmic Era ที่เจ็ดสิบสามนะครับผมต่อมาครับผมก็คืออีกสองเครื่องครับผมเอาเฮ้ยไหนบอกว่ามีแค่หกเครื่องวะแล้วไอ้สองเครื่องนี้มันมาได้ยังไงกันโดยสองเครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่เจ็ดกับแปดนะครับผมโดยเครื่องที่เจ็ดกับแปดเนี่ยเป็นเครื่องที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับผมแบบเฉพาะกิจนั่นเองเนื่องจากว่าเครื่องที่หนึ่งกับสองนั้นพังไปแล้วนั่นเองครับผมก็คือเครื่องของ Freedom และ Justice เนี่ยมันพังไปตั้งแต่กันดั้มซีซีซั่นที่หนึ่งแล้วนะครับผมก็เลยได้มีการสร้างขึ้นมาใหม่นั่นเองโดยจะให้กับตัวของ Infinity Justice และก็ Strike Freedom ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูดีเนี่ยตัวของ Meteor Infinity Justice แล้วก็ Strike Freedom นะครับผมได้มีการปรับเปลี่ยนตัวของอาวุธนะครับผมซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเลยก็คือปืนหลักของ Meteor นั่นเองครับผมได้มีการปรับเปลี่ยนสีไปเนื่องจากว่าได้มีการสร้างขึ้นมาใหม่นั่นเองครับผมให้กับสองตัวนี้โดยเฉพาะเลยนั่นเองต่อมานะครับผมก็คือ Meteor อีกเวอร์ชันหนึ่งครับผมก็คือ Verne เวอร์ชันนั่นเองโดยชื่อเต็มๆของมันก็คือ Verne สามสิบห้า เอ เอ็ม พี เอฟ เอ็ม นะครับผมโดยตัวของ Verne เวอร์ชันเนี่ยตัวนี้นะครับผมก็จะถูกสร้างขึ้นมาในปี Cosmic Era ที่เจ็ดสิบเอ็ด เหมือนกันแต่ทว่าไม่ได้อยู่ในแก๊งซีรีส์ หนึ่งถึงหก เครื่องนะครับผมเนื่องจากว่าเครื่องนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมานะครับผมให้ใช้งานกับ Mobile Suit ทั่วไปนั่นเองครับผมอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับผมว่า Meteor เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ใช้งานกับ Mobile Suit ที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ใช่ไหมครับผมแต่ถ้าว่าเวอร์ชันของ Verne เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ใช้งานกับ Mobile Suit ทั่วไปเท่านั้นเองครับผมมันเป็นเนื่องมาจากที่ว่าตัวของ Mobile Suit ทั่วไปนะครับผมทางของซาฟเนี่ยไม่คิดจะทิ้ง Mobile Suit รุ่นเก่าๆนะครับผมที่ใช้งานในการสู้รบได้แต่ว่าอยากจะเพิ่มศักยภาพให้กับ Mobile Suit รุ่นเก่าๆให้สามารถต่อสู้ได้ในปัจจุบันนั่นเองครับผมจึงได้มีการทำ Meteor พวกนี้ขึ้นมาเพื่อให้ใช้งานกับ Mobile Suit ธรรมดาครับผมในการออกรบแต่ถ้าว่าในช่วงจบสงครามในปี Cosmic Era ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมก็ได้มีการทำสนธิสัญญากับซาฟอะเนาะทางซาฟจึงต้องแยกชิ้นส่วนของ Meteor พวกนี้นะครับผมเพื่อไม่ให้สามารถใช้งานได้นั่นเองครับผมก็เรียกว่าทำลายมันทิ้งนั่นแหละโดยการแยกชิ้นส่วนนั่นเองครับผมแต่ถ้าว่าครับผมก็ได้มีชิ้นส่วนนะครับผมหลุดลอดไปหากลุ่มของจังกิวอีกแล้วก็แง่ไอ้พวกจังกิวมันก็หามาได้เสมออยู่แล้วนะครับผมกลุ่มจังกิวนะครับผมได้นำชิ้นส่วนของ Meteor นะครับผมซึ่งถูกแยกชิ้นส่วนออกไปนำมาประกอบใหม่ครับผมให้กลายเป็นรุ่นเวิร์นดังเดิมโดยรุ่นเวิร์นนั้นก็จะเหมือนกับเครื่องที่ห้ากับหกนะครับผมก็จะมีพลังงานนิวเคลียร์ในตัวของมันเองนั่นเองก็แง่เนาะมันจะได้ใช้งานกับ Mobile Suit ทั่วไปได้ไงล่ะครับผมแต่ว่ารุ่นเวิร์นเนี่ยก็จะมีข้อแตกต่างจากตัวของรุ่นปกติอยู่ด้วยนะครับผมก็คือรุ่นเวิร์นนั้นจะไม่มีการติดตั้งตัวของ missile นะครับผมที่ด้านหลังของตัว Meteor ครับผมแต่ถ้าว่ารุ่นเวิร์นเนี่ยจะมีความเร็วที่สูงกว่ารุ่นปกตินะครับผม รุ่นเวิร์นเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานแบบความเร็วสูงนั่นเองครับผมให้ mobile suit ทั่วไปสามารถต่อสู้ได้อย่างสบายอะนะและมันยังเป็นรุ่นอเนกประสงค์ด้วยนะครับผมที่รองรับการปรับแต่งทุกรูปแบบ ซึ่งเราสามารถที่จะนำตัวของ METEOR เนี่ยไปติดตั้งให้กับตัวของเครื่องบินด้วยนะครับผมใช้ในการเร่งความเร็วนั่นเองก็คือ Mass Driver ของจักรวาล Cosmic Era นี่แหละนะนั่นแหละนะครับผมคือความแตกต่างของรุ่นเวิร์นและรุ่นปกติ โดยส่วนของอาวุธด้านหน้ายังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับผมก็คืออาวุธที่เอาไว้ให้ mobile suit จับนั่นเองครับผมยังคงเหมือนเดิมอยู่ แต่ถ้าว่าก็จะมีอุปกรณ์เสริมขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับผมก็คือโล่นั่นเอง โดยเราจะเห็นนะครับผมว่าโล่เนี่ยมันอันเบลเลอร์เบลเลอร์เลยแล้วโล่มันเหมือนหัวจรวดเลยนะครับผมโดยโล่นี้นะครับผมเป็นเกราะป้องกันก็นะพวก mobile suit ทั่วไปมันไม่สามารถที่จะป้องกัน damage ได้มากมายสักเท่าไหร่หรอก อันนี้ก็จะเอาไว้เป็นเกราะป้องกันนะครับผมแต่ถ้าว่าโล่นี้เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษอีกหนึ่งอย่างด้วยนะครับผมก็คือมันเป็นโล่ที่รองรับการฝ่าชั้นบรรยากาศนั่นเองครับผมถ้าเกิดว่าเป็นกันดั้มปกติเนี่ยแม่งฝ่าชั้นบรรยากาศกันเป็นว่าเล่นอยู่แล้วอะเนาะแต่ mobile suit ทั่วไปไม่สามารถทำได้นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่ามันใช้โล่ตัวนี้นะครับผมก็จะสามารถใช้โล่ตัวนี้ในการฝ่าชั้นบรรยากาศได้ด้วยนะครับผมแล้วจากการที่มันบอกว่ามันใช้ในการฝ่าชั้นบรรยากาศนะครับผมก็มีอีกความหมายหนึ่งด้วยเหมือนกันก็คือรุ่นนี้สามารถใช้งานบนพื้นโลกได้นั่นเองครับผมโดยปกติแล้วนะเกมที่มีการใช้ METEOR บนโลกเนี่ยคงจะมีแค่เกมซีรีส์ Versus เท่านั้นแหละนะแต่เกมอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้นำ METEOR มาใช้งานบนโลกนะครับผมเออโดยในตัวนี้เนี่ยก็เป็นการบ่งบอกเลยว่า METEOR สามารถใช้งานบนโลกได้นั่นเองครับผมแล้วตัวของโล่นะครับผมทางของพวกจังกิลเนี่ยได้มีการปรับแต่งด้วยนะครับผมซึ่งโล่เนี่ยมันไม่มีอาวุธติดตั้งไว้นะครับผมแต่ทางจังกิลเนี่ยได้มีการติดตั้งตัวของ beam นะครับผมไว้ที่ตัวของโล่ด้วย โดยโล่นี้สามารถที่จะใช้อาวุธ beam ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ beam gun หรือว่า beam saber ก็ตาม แต่ก็จะไม่ได้แรงเทียบเท่ากันกับการติดตั้งตัวของอาวุธดั้งเดิมของมันอยู่แล้วตั้งแต่แรก ตัวของรุ่นเวิร์นนะครับผมจะถูกใช้งานในตัวของ เอ็ม วัน เอส ทรี นักบินจีนแครี่นะครับผมใช้ในการต่อสู้กันกับโปโตเซเวียในปี Cosmic Era ที่ เจ็ดสิบสาม ครับผมแล้วรุ่นเวิร์นนะครับผมมันจะมีการเปลี่ยนสีด้วยนะครับผมโดยปกติแล้วสีของมันจะเป็นสีขาวเทานะครับผมแต่ถ้าว่าตอนที่ทางของหน่วยจังกิวเอาไปใช้งานนะครับผมได้มีการเปลี่ยนสีเกิดขึ้น โดยจะให้มันออกเป็นสีม่วงน้ำเงินนะครับผมแหมก็จะเป็นการแบ่งแยกไปเลยเนาะว่ากูคือเวิร์นเวอร์ชันไม่ใช่เวอร์ชันที่เป็น METEOR ปกตินะครับผมไม่ได้นับเหมารวมกับ หก เครื่อง และอีก สอง เครื่องสร้างใหม่นั่นเองครับผมแต่เป็นเครื่องที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี Cosmic Era ที่ เจ็ดสิบเอ็ด แต่ว่าโดนยกเลิกไปเพราะว่ามีการทำสนธิสัญญาแล้วก็มีการเอาแอบมาประกอบใหม่นั่นเองครับผมแต่ทางจังกิลก็เอาออกมาได้เพียงแค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเวิร์เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ mobile suit ทั่วไปได้ใช้งานจริงๆแล้วแล้วก็แปลว่ามันมีอีกหลายเครื่องเลยครับผมแต่อย่างที่ว่าแหละนะว่าเขาเอาให้จังกิลเอาออกมาแค่เครื่องเดียวนะครับผมเออ ไม่งั้นเนี่ยลองนึกดูสภาพว่าปี Cosmic Era ที่ เจ็ดสิบสาม ที่มีการต่อสู้กันในช่วงกันดั้มซีดตอนสุดท้ายเนี่ยมันคงมี Meteor ออกมา สิบยี่สิบ เครื่องเห็นจะได้เลยนะครับผมแล้วทางซาฟเป็นคนใช้งานเว้ยศึกในครั้งนั้นเนี่ยมันคงจะยืดเยื้อมากกว่านี้มากเลย และมีความเป็นไปได้มากด้วยนะครับผมว่าตัวของ Destiny Legend Impulse จะได้ใช้งาน Meteor ตัวของ World Version ด้วยนั่นเองครับผมมันคงจะมันไม่น้อยเลยนะที่ว่าได้มีการนำตัวของ Destiny World Version แล้วก็ตัวของ Freedom Meteor Version เนี่ยมาปะทะกันไอ้ยะมันคงจะอลังการงานสร้างน่าดู แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับผมเนื่องจากสนธิสัญญาและซับเขาดันทำตามซะอย่างนั้น แต่ว่านะครับผมเราก็จะเห็นว่ามันก็ทำตามแค่ตอนนั้นเป้าวะที่เหลือมันก็ไม่ได้ทำตามเหมือนกันนะครับผมก็ยังเห็นมีการสร้างของที่มันผิดสนธิสัญญาอยู่เหมือนกัน หรือแม้แต่ทางฝั่งพวกพระเอกเอง ก็จะเห็นว่ามีการทำ Meteor ขึ้นที่ เจ็ด กับ แปด ขึ้นมา ซึ่งจะเห็นว่ามันผิดกับสนธิสัญญาเช่นเดียวกันสรุปคือพวกมึงเนี่ยมีกฎไว้แหกใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องปกติเป้าวะ <laughs> มันเป็นกันมาเยอะอยู่แล้วอะเนาะในซีรีส์ของ Cosmic Era หรือแม้แต่ซีรีส์กันดั้มอื่นๆเองก็ตามอนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพันหน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。